สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อมากินหมักเขียบซุกน้ำกันเด้อจ้า
สะอ้วนกิน
กินก่อนหมูนะ
กินก่อนหมูเลยอุ่น
มามา กินหมักเขียบซุกหวานๆหมักเขียบนัง สองโลหาสิบพันกีบ
มามาคิง มากินมาเขียบ
เพิ่นมาแต่กินเพอหานั่งลอยแล้วมาเห็นหมักเขียบ
มันเปื่อยแล้วคิง
ที่แรกตอน
เออเปื่อยเลยสิชั่ว
สองโลหาสิบพันได้บ่บ่ได้แล้วเพิ่นว่าจะสิเอาจักโลวะโอ้ยคันบ่ได้เขาก็เอาโลเดียวเลยวะเอาเอาสองก็เอาซะให้หาสิบเพิ่นวะ คันให้สองโลหาสิบแล้วก็สิเอาวะ บ่ให้ก็สิเอาโลเดียววะ สุกคักมักมักเขียบบ้านนา นวลบ่หลายเนาะ
เข้ามาจากบ้านหน้าบ่จังว่ามาเขียบบ้านหน้า
มันไม่มากิน
กินได้ไหมพี่
บ่แม่
หืม
เข้ามาจากบ้านหน้าบ่
อืม สุดท้ายมาเจ้ามาจากบ้านใดมามาจากบ้านใดมาเกียบ มาจากบ้านนา เอาค่ะ
อเมกอะ
มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ทางลาวทางไทยต่างประเทศเด้อลูกๆหลานๆมาทุกผู้ทุกคนมากินมาเขียบแซ่บเนาะ
ปรุงเดียว
หวานหวานเนาะพี่น้อง
อืม
เมื่อไร
อันนี้ก็ จะขอเว้าน้อยหนึ่งเนาะเห็นคอมเมนต์มาใส่แม่มอน <laughs> มอนจะขอเว้าน้อยหนึ่งเนาะ เห็นเม่นมาว่า ตาผมบ่มีแห้งสีจะดอกว่าซั่นเด้อืมเลขสี่เป็นใส่เลขสี่แต่เข้าใจแล้วว่าสีเนาะ อืม สิบ่แจ้งแม่มอนสิเป็นคนเว้าแจ้งเว้าคนตรงๆเว้าตรงๆบ่เว้าล้อมค้อม อืมคนผู้นั้นอาจจะคือสิลองผู้ใหญ่พงเลยเนาะ <laughs> จังหูจักว่าเราเฮ็ดบ่ได้เนาะ ขอบใจเด้อที่บอกเตือนแม่มอนเด้อแม่มอนก็สินั่นแหละแม่มอนจังบ่อยากเอา ยันเราเฮ็ดบ่ได้ อืมเลยปฏิเสธว่าบ่เอาเห็นลูกหลานเหม็นมาว่า ยายมอนนั่นแหละสมกับตาพงว่าซั่นเด้เมื่อวานเนาะ อืม แล้วแม่มอนก็ปฏิเสธคลิปตัวนี้แหละว่าสิบอกให้แม่มอนเอาตาพงแม่มอนบ่เอาเด้อว่าขอโทษบัดนี้เห็นมาคอมเมนต์มาว่าตาพงบ่มีแห้งซีว่าซั่นเด้ ก็ขอบใจคือว่านางอันนี้เคยผ่านมาแล้วกับตาพงเนาะจังหู้ หู้ว่าเราสีบ่ได้นะอืม อันนั้นแหละแม่แอแล้วจังหนีปะแม่นางจ้อยหนีปะก็ใช่นั่นจัก แม่นางจ้อยหนีปะเลยเตอ บ่ทันแกล้งแล้วหลักมือ ยุ่มตะพงคืนเดียว อืม แล้ววันนี้ปะ ตะพงสี่บ่ได้ แม่นความเจ้าได้อืม
เบิ่งล่างเนาะ
แม่นความ เป็นงมเขาหลินซื่อๆนะ งมเขาหลินซื่อๆเลยเห็ดบ่ได้นะเฉพาะ
เราพันเท่าละ
นางแอนได้จังหลักลี่เมื่อบัดมันมาเห็นคอมเมนต์นางอันนี้เว่าอีกว่าแต่พงซีเจ้าบ่ได้ดอกว่าย้ายว่าซั่นดิ
บอกเขาถามเรามามีแต่สี่สิบปลายนึง วันใหญ่พงน่ะ สี่สิบปลายนึงนะ
เฮ้ยมันมาแม่นดอกคนบ่ฮู้อายุ คนเสียเขาหกสิบนี่สี่สิบปลายอยู่ ห้าสิบปลายปีไม่แล้ว
เราเนี่ย แล้วเจ้าหาสี่สิบปลายจะเป็นน้องคอยอีเพราะว่าคอยหกสิบปลายแล้วอ่ะ
สี่สิบปลายประมาณห้าสิบปลายไม่แล้วแต่ผม อันนี้แหละเนาะพี่น้องอย่าว่าให้กันเด้อนี่แม่มอนก็บอกตามคอมเมนต์เด้อ <laughs> ขอบใจหลายๆ
คนถูกอาจจะเท่ากับมีแม่เด้อ
อืมเขาหุกเวียกบ่ อืม
อ่ะก็เช่าเลยกินเหล้าสูบยา
อืม
มันก็ถูกเวียกหรือมัน
แล้วทุกเวียกยังคือเป็นเห็ดอย่างเขาทานก็ไม่เห็นเป็นกับบ้านตะบวนอยู่นะได้
เฒ่าเด้อ เฒ่าไวแล้วคนกินแบบ สูบยาหลาย
ชื่อทานมันอะไรไปได้ทานทดน้ำ
อืม
ทานทดน้ำเอา
เอาเข่าหายยังวะ
เอาเขาให้ เอาเดี๋ยว เอาทานมาแลกเขาอีกได้พี่น้องหมู่บ้านนี่ให้ตะพงนะ เอาทานมาแลกเขานางอุ่นเลยจะโลหายสองโล
หลาย ประธานน่ะบ่ได้หอดพุ่นดอก
อ่า
ทานแล้วบ่เป็นตา
บ่มีเขากิน บ่เอาเงินเอาเขา คือลูกหลานเราเป็นยังจังเอาครอบครัวคนอื่นมาเว้า ครอบครัวตะพงมาเว้า กับตะพงมาวนเวียนอยู่นี่นี่จังเว้าเรื่องครอบครัวตะพงก็แล้วมาขอนั่นขอนี่อืม จะเว้าได้เห็นนะ เรื่องมันเด้อสิว่าอธิบายสุพังซะ นี่บอกกล้าไปเพื่อนไม่น้อยนี่มานี่บัดนี้ไปเพื่อนอ้นน้อยอ้นน้อยบ่อยู่มานี่อืมมาขอนี้ เรื่องมันเห็นนะจะเว้าถึงนะ ถ้าเราบอกมาวนวายนี่ก็บ่เว้าถึงแล้วดอก
อืมอีกหน่อยซะ
เรื่องมันนะ
พ่อบ่อยู่แล้วยังเข้าไปวนเบา
เอาก็เข้าไปเหมือนไปหาโซมตัวพันมาแต่มหาไซเมื่อวานเนี่ย พอแบบน้าอ้นเอิญใส่ปัญญาพงจะมายัง เขาอยู่ เป็นยังไงมาหนึ่งมาขอเขาอันนี้ค่ะ
มาคือว่าเป็นนัวน้ำตาลเขายังมาละลายน้ำตาลกับบ่มีเป็นนัวกับบ่มี ในกระปุก
อ่ะหลักเอาได้น่ะกระบอกนี่นะ
อืม
เห็นเห็นคนน่ะก็หลักศอกเอาแล้วเขาเห็นแล้วยางออกมาทีแล้วก็เห็น ตอนอยู่ในขึ้นครัวก็เห็นจนเราอย่างเอาคุยพงนะว่าอันนั้นไปเพิ่นตะอ้นดอกเพิ่นอ้นหน่อยนะ
เป็นนัว
อ้นน้ำยิงไข่
นอนไม่เท่าน้อยทงละครึ่งโลสองทงเทลงค่ะ
ฮะ
เมื่อแรกมันจะเก็บเขาไว้ในแล้ว
คือเจ้านี้จะเฮือนถึงเจ้าเก็บเขาโลด ผิดประเดกแป้งนัวเขาไว้ในโลด
หัว เห็ดหัวอยู่
เห็นหัวใส่กระเจเม่นแม่
หายไผ่ในจักหน่อยใส่กระเจไว้ให้คนเขา
ใส่กระเจหัวเมียนแม่ แล้วเขาไปเห็นแล้วบ่มีเราก็เอาแล้วเห็นยังเราก็เอาแล้วหมกพริกประเดกแป้งนัวต้นก็เอาหมกพริกให้เห็นมะฮุงก็เอามะฮุงข่อยไปมะฮุงข่อยมาแต่บ้านเฮือนน่ะ ขอมือต่ำเด้อหน่อยหนึ่งเพิ่นว่า เอาให้เพิ่น
ยังอีต้นคืออีต้นอยู่
คนขอบ่ให้ก็บ่ได้จักสิเฮ็ดได้ยันบาปเลยให้ขอได้ให้ แต่มาบอกว่าอีข้างให้ข้างโคกอัน เอากับตาพงอีกแล้วก็กระเฮ็ดคลิปให้ชุบเจ้าเบิ่งไว้นั่นแหละอืมสิเฮ็ดจังได๋จ้ะ มึงบอกอีข้างโคกเอากับตาพงสมกันแล้วว่ะอืมบัดนี้พัดพอลงคลิปอีข้างโคกสิเอาตาพงผัดมาบอกให้ยายหมอนน่ะสมกับสมกันแล้วกับตาพงผัดว่าบอกนั่นนั่นอีกเดี๋ยวกลับจังซี่อยู่อืมทีแรกเฮ็ดข้างโคกให้ลูกข่อยเอาอีตาพงบัดนี้พัดพอลงคลิปไปผัดมาบอกให้ยายหมอนเอาตาพงสมกันแล้วผัดว่า พอยายหมอนปฏิเสธว่าตาพงผัดว่าตาพงสีเจ้าบ่ได้ดอกยายหมอนผัดว่าอ้าว จักสิว่าจังได ข่อยก็ไม่ต้องการแบบนั้น ข่อยมีคนในใจอยู่แล้ว
ดิ้นบ่มีกระดูก
อืม
ว่าแล้วก็ได้ บอกให้เจ้าเสียหายแล้วขอที่ค้นหาทุกวิธีทางที่จะ
อืม แม่หมอนมีคนในใจอยู่แล้ว คนทางเจ้าผู้แหละคนไทยเด้อแต่ว่าพังเมืองออกคนสมพรรษานี่แหละสิเป็นจริงหรือบ่เป็นจริงก็ยังบ่ฮู้เนาะคันเข้าตัวก็คือตัวนํกันเนาะ
คอยหาทุกวิธีทางที่จะแกล้งครอบครัวอันนี้
บ่จังซั่นซะอืม
เฮ็ดจังไดช่วยกันช่วย
อีกเดือนครึ่งบ่เฮิงดอกออกพรรษาน่ะ
ช่วยกันหลายๆหัวทำนองนั่นแหละช่วยกันเว่าหาวิธีใด
อืมหาวิธีเว้า
จอบเบิ่งคลิปเขาแต่ละคลิปใคร
อืมอืม
ลุดตัวใดแหละเอาว่าเว้าโลด
อืม แต่นั่นนะ เรามีความเว้าได้ผมมีแนวสิเว้าเพิ่น
อิ่มแล้วนะ
เฮ้ยค่ะ เอาไว้ให้ไปลุง
ยัง
เด็กน้ำมนต์มาแล้ว
จักนาทีแล้วฮะ
เจ็ดนาที
อืม
ถ่ายหมดเลย
เพิ่นจะไปหาซื้อเป็ด เพิ่นว่าเพิ่นจะไปหาซื้อเป็ดมื้อนี้
กินเป็ด
มาแล้วจ้า ฉันมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
ฉันเอาเป็ดมาต้อนสามตัว
ได้ยังมานะ โอ้มันคือดีแต่เอียนี่
เอา birthday เจ้ามื้อนี่
birthday ได้ วันเกิดได้
birthday วันเกิดอ้นมื้อนี่พี่น้องเบ้ากันแล้วเมื่อคืนนี้
เอา เอานี่เป็ด
กินมักอันนี้กินมะเขียบ
เป็ดสามตัว
โอ้
ซื้อสามโต๊ะพู
สามตัวสองแสนสี่
เออได้ดีเลยเนาะ
ว้ายคนจะบรถบรถบเอาแล้วเมื่อละเขาว่าเออเอาก็เอาซะนั่งไปเลยเออบรถเมื่อไรไปหาชื่อบ้านชนามชัยคนเด้อบอกว่าชื่อเพิ่น
อืม ใช้ทำเผ็ดด้วยจ้ะ
เบ้าคู่นะ เพิ่นสิเมื่อละเด้คู่
เขาก็ขายให้เนาะ
กายเลยสักเอาเอาก็เอานั่งเลยป่ะ
มากินมะเขีย
คู่
เอา
บเด้
ได้ว่าว่า
บ้านสนามทรายเป็ดมันหลาย
อ้าเป็ดมันหลายบ่ได้ก็สร้างเพราะว่าเป็ดเจ้าตัวน้อยๆ
อะไรเตะ
มามากินมะเขียบ
เจ้าบรถให้ข่อยเพิ่นสิขายตัวละแสน
อืม
พอเลยว่าหึตัวแสนเขาบ่เอาหรอกมันน้อยมันบ่คุ้มค่าว่าซั่น
เอาตัวใหม่บ่เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
อืม
ก่อไฟข้างหม้อทิ้งเอ้ย
เออครัวเมียนเลยพอดีแล้วเฮาน้ำพันอาบ
อ้าเมื่อคืนนี่ข้อยคือเห็นเจ้าอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าทาครีมคักแน่เมื่อคืนนี่คือได้ใส่เสื้อตัวเก่า
เก่าอิหยังเสือตัวนี้มันอันมันสักแล้วตัวทีมเป็นอันนี้
ไปได้ที่หอระบบเป็ด
แปดแล้ว
ว่าไฟซะ
เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ด้านน้องเด้อพี่น้องเด้อที่จะสั้นแหละเว่านุ่งหัวมวนไปเนาะตอบมันมาถามมันจะได้ก็ตอบตามนั้นอย่าว่ากันเด้อเออตอบตามคอมเมนต์โอเคบาย